Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง มินเชื่อว่าปัญหาสำหรับมนุษย์วัยทำงานอันดับต้นๆเลยน่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึก เช่น รู้สึกไม่มั่นใจ กังวล เครียด ท้อแท้ ซึ่งความรู้สึกทุกความรู้สึกที่มินพูดถึง ก็ทำให้เกิดความรู้สึกไม่มีความสุขในการทำงานเกิดขึ้นได้ แล้วก็ไม่ว่าสาเหตุของความรู้สึกไม่มีความสุขนั้นจะเกิดจากอะไร แน่นอนว่ามันกระทบกับการทำงานได้อย่างแน่นอนค่ะ วันนี้มินก็อยู่กับพี่แนน กวินทิพย์ จันทานิยม นักจิตวิทยาการปรึกษา และพ่วงด้วยตำแหน่ง HR นั่นเองค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องสวัสดีค่ะน้องมิ้น
สวัสดีค่ะพี่แนน ความรู้สึกไม่มีความสุขกับงานที่ทำ ถ้าพูดในมุมมองของ HR พี่แนนมองว่ายังไง แล้วอันดับแรกเราเองในฐานะ HR จะทำอะไรได้บ้างคะ
ค่ะน้องมิ้นถ้าในมุมมองของ HR เนาะ
ค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะมีปัจจัยหลายๆอย่างเลยค่ะที่ทำให้พนักงานคนนั้นน่ะไม่มีความสุขในการทำงานเนาะซึ่งอาจจะเป็นทั้งเรื่องส่วนตัวนะคะน้องมิ้นเรื่องงานเรื่องเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานหรือว่าสวัสดิการที่ได้รับอยู่ซึ่งพนักงานแต่ละคนก็จะมีปัจจัยของเขาเนาะที่แตกต่างกันไปตามความคาดหวังของแต่ละคนนะคะน้องมิ้น
อืม อืม อืม
และสิ่งที่ HR ต้องทำอันดับแรกเลยนะคะน้องมินก็คือเราต้องรู้แล้วก็เข้าใจพนักงานก่อนว่าเขาต้องการอะไร เราช่วยเหลือหรือว่าสามารถปรับแก้จุดไหนได้บ้าง
ค่ะ
เพื่อให้พนักงานทุกคนนะคะมีจุดที่พอใจร่วมกันเนาะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ HR ต้องทำอยู่แล้วที่เกี่ยวกับพนักงานนะคะต้องทำสถานที่ทำงานให้เป็นworkplace happiness นะคะน้องมิ้น
ก็คือเรื่องของความสุขความสบายใจของพนักงานก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ HR ก็ต้องใส่ใจด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะน้องมิ้น
แล้วถ้ากลับกันเลยในมุมมองของนักจิตวิทยาเองอะค่ะ
อือหือ
จะทำยังไงให้เขารู้สึกมีความสุข enjoy กับงานที่ทำคะพี่แนน
ค่ะน้องมิ้นถ้าในมุมมองของนักจิตวิทยาเนาะก็ต้องใช้การคิดบวกหรือว่า positive thinking เข้ามาช่วยด้วยนะคะ
อืม
เพราะการทำงานอย่างมีความสุขเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากนะ ที่จะช่วยส่งผลเนาะให้งานที่ทำนั้นนะคะออกมาดีแต่บางครั้งเนาะการคิดบวกให้ได้ตลอดเวลาก็เป็น สิ่งที่ยากใช่ไหมคะ
อืม
ดังนั้นจึงจำเป็นต้องเรียนรู้วิธีทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นมีความสุขได้การทำงานอย่างมืออาชีพได้นะคะ
อืม
โดยอาจจะเป็นการยิ้มหรือว่าพูดคุยแต่สิ่งดีๆก็ได้นะคะ
อืม
การยิ้มที่ออกมาจากใจเนาะจะส่งสัญญาณไปยังสมองของเรา เปลี่ยนให้อยู่ในโหมดคิดบวก
อืม
ใช่ไหมคะ เพราะการมองเห็นด้านดีในสิ่งต่างๆ จะเห็นคุณค่าของบุคคลรอบกายแล้วก็จะทำให้พนักงานคนนั้นหรือว่าเราเองมีความสุขได้ทุกที่ทุกเวลาเนาะแค่เรายิ้มแค่เราคิดแต่เรื่องดีๆอย่างเงี้ย
อืม โลกมันก็เปลี่ยนเหมือนกันนะ
พลังงานบวกมันก็จะส่งออกมาแล้วใช่ค่ะ
เราเองก็จะมีความสุข คนรอบข้างก็จะสัมผัสได้
ถูกต้อง
เราก็จะได้รับพลังบวกกลับมาด้วย
ใช่อย่างเช่นน้องมิ้นเห็นคนสองคนคนหนึ่งยิ้มแย้มแจ่มใสดูเป็นมิตร
อืม ค่ะ
อีกคนหน้าบูดแบบ
บึ้ง
ดูไม่สนโลกเลยอะน้องมิ้นจะคุยกับใครคะ
อืม ก็คนที่ยิ้มอยู่แล้วเนาะ
ใช่ไหมคะ
เราคงไม่กล้าไปทักเขา เขาอาจจะแบบมีเรื่องเครียดอยู่หรือเปล่าเนาะ
อาใช่ไหมเห็นไหมแค่การยิ้มหรือว่าการที่เรามองบวกคิดบวกอย่างเงี้ยมันก็อาจจะส่งผลออกมาจาก สีหน้าท่าทางอะไรอย่างเงี้ยของเราได้ด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะคือการให้รางวัลกับตัวเองบ้างนะคะน้องมิ้นให้รางวัลกับตัวเองในทุกๆความสำเร็จตามเป้าหมายที่เราทำหรือว่าหน้าที่ของเรานะคะโดยเริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อนเนาะเช่นเราอาจจะตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะทำงานที่ง่ายๆอะ
อืม อืม ค่ะ
ให้เสร็จก่อนภายใน1ชั่วโมงต่อจากนี้
อืม
ถ้าเสร็จตามกำหนดเนาะเราก็จะให้รางวัลตัวเองนะคะด้วยการกลางวันเนี้ยเราสั่งอาหารที่เราชอบมากินไหมแบบอ่า
อืม ให้รางวัลตัวเองเนาะ
ชาบูตอนกลางวันนี่เลยเราอยากกินเราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะการรู้จักมอบรางวัลเล็กๆน้อยๆให้แก่ตนเองอะค่ะจะทำให้เราอะรู้สึกภูมิใจแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองขึ้นมาได้นะคะซึ่งแน่นอนว่าจะทำให้เรานั้นมีความสุขมากขึ้นด้วยเช่นกันค่ะน้องมิ้น
ค่ะ <chuckles> อืม เหมือนสร้างพลังบวกให้ตัวเองแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองด้วย
ถูกต้องค่ะ ใช่ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็การไม่กลัวความล้มเหลวเนาะก็เชื่อว่าปัญหาทุกอย่างอะสามารถแก้ไขได้ทุกคนสามารถเรียนรู้แล้วก็เข้าถึงปัญหานั้นๆได้ค่ะน้องมิ้น
เหมือน growth mindset เหมือนกันเนาะ
ถูกต้องค่ะเป็น growth mindset
เชื่อว่าตัวเองทำได้
ใช่ทุกปัญหามันมีทางออกแน่นอนเราต้องคิดแบบนี้ว่าไม่ว่าจะทางไหนก็ทางหนึ่งแหละแต่ว่ามันต้องมีทางออกแน่
อืม เหมือนเป็นการหลอกตัวเองแต่จริงๆก็เป็นการแบบ
ๆเป็นให้กำลังใจตัวเองได้ด้วยใช่
กำลังใจตัวเองว่าเราทำได้
ใช่ค่ะ
ถ้าเราย้ำกับตัวเองบ่อยๆว่าเราทำได้อะเราก็จะมีความเชื่อแบบนั้นจริงๆนะคะ
ถูกต้องเราจะมีความเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจมีแรงฮึด
เหมือนเมื่อเช้าตอนที่มินจะมาอัดเนี่ยค่ะมินบอกแม่ว่ามินกลัวมินทำไม่ได้อะไรเงี้ยแม่บอกอย่าไปคิดแบบนั้นให้คิดว่าเราทำได้ถ้าเราคิดว่าเราทำได้เราก็จะมีพลังอะค่ะพลังบวกจากตัวเองนั่นแหละ
ค่ะ ใช่ ใช่แล้วน้องมินก็ทำได้ดีด้วยนะคะ
ใช่ ขอบคุณค่ะพี่แนน อย่างที่พี่แนนบอกไปก่อนหน้านี้ว่าจริงๆแล้วมันมีหลายปัจจัยเลยที่ทำให้พนักงานรู้สึกไม่มีความสุขกับการทำงานปัจจัยนั้นก็ขึ้นอยู่กับความคาดหวังของแต่ละบุคคลด้วยเนาะและถ้าพูดถึงสาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้เกิดความรู้สึกไม่มีความสุขกับการทำงานที่คนส่วนใหญ่เขาพบเจอคือเรื่องอะไรบ้างคะพี่แนน
ค่ะน้องมิ้นอย่างแรกเนาะก็คือระบบการทำงานขององค์กร
ค่ะ
ค่ะบางครั้งองค์กรก็มีระบบการทำงานที่ซับซ้อนหรือว่าหลายขั้นตอนจนเกินไปเนาะซึ่งอาจจะส่งผลต่อการ
อืม
บั่นทอนนะคะด้านความสุขของพนักงานได้เช่นกันเพราะบางทีในการที่จะทำงานงานหนึ่งเนี่ยให้เสร็จ จะต้องผ่านกระบวนการนู่นนี่นั่นหลายขั้นตอนใช่ค่ะบางทีมันหลายขั้นตอนจนเกินไปอาจจะต้องรอนานกว่าจะได้รับการอนุมัติโปรเจกต์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายขั้นตอนเนาะ อืม
เกิดความล่าช้าไม่เป็นไปตามที่เรากำหนดเนาะทำให้แบบไม่มีความสุขในการทำงานได้เนื่องจาก มันดูยุ่งยากเกินไปอะค่ะน้องมิ้น
อืมเหมือนเราต้องหาการทำงานระบบการทำงานที่มันเข้ากับตัวเราด้วย
ใช่มันต้องมีระบบการทำงานที่เอื้อให้เราด้วยได้แบบอาจจะแบบบางทีงานเราต้องทำแข่งกับเวลาแต่ว่าระบบไม่เอื้อเราเลยใช่
อืม อืม มันช้ามันไม่สัมพันธ์กันนะ
มันก็จะเสียงานได้ถูกไหมคะตัวที่สองเรื่องตัวเงินเดือนเลยค่ะอันนี้อาจหลายๆคนอาจจะแบบให้ความสำคัญตรงนี้ด้วยเนาะอาจจะเป็นในส่วนที่แบบเงินเดือนไม่สอดคล้องกับงานที่มันมากจนเกินไป
อืม
เงินเดือนอยู่ในอัตราที่ไม่เหมาะสมกับสิ่งที่พนักงานคนนั้นนะคะได้ทุ่มเทหรือว่าตั้งใจไปใช
โอเค เหมือนเขาพยายาม่กับงานมากๆแต่ผลตอบรับมันไม่ได้เป็นแบบที่เขาคิด
มันไม่คุ้มกับตามที่เขาคาดหวังไว้หรือว่าไม่คุ้มกับแรงที่เขาได้ลงแรงทำไปอย่างเงี้ยค่ะ
เหนื่อยเกินไปเนาะ
ถูกต้องค่ะใช่แล้วค่าตอบแทนมันไม่สมเหตุสมผล
อืม
อือหือหรือจะเป็นหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบนะคะถ้าได้ทำงานที่ตัวเองถนัดได้ทำงานที่เรารักหรือเราชอบเนาะพนักงานก็จะมีความสุขกับการทำงานนั้นๆนะคะแต่ถ้าได้ทำงานที่มันจำเจไม่มีอะไรแปลกใหม่เนาะ
ค่ะ อืม
หรือว่าไม่ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองในการแบบสร้างสรรค์ผลงานออกมาเลยอะค่ะงานนั้นมันก็จะดูน่าเบื่อเนาะและถ้ายิ่งเป็นงานที่เราแบบถูกสั่งให้ทำอย่างเดียว
อืม อืม
โดยที่เราไม่สามารถออกความคิดเห็นอะไรได้เลยเนี่ยจะยิ่งทำให้คนที่ทำงานอะไม่มีความสุขกับงานนั้นเพิ่มขึ้นไปอีก
เหมือนเราถูกตั้งโปรแกรมมาให้ทำแบบนี้โดยที่
เหมือนเป็นหุ่นยนต์นะคะ
ไม่ได้พลิกแพลงอะไรเลยไม่ได้รับสมองตัวเองเลย
ใช่ ถูกต้องใช่ค่ะ หรือไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์เนาะกับเพื่อนร่วมงานและหัวหน้างานนะคะ
อันนี้สำคัญมาก
อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันใช่ค่ะน้องมิ้นถ้าความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนร่วมงานและก็หัวหน้างานนั้นอ่ะดีไม่มีปัญหาอะไรเลยเนาะพนักงานก็จะมีความสุขและงานที่ออกมาก็จะดีด้วยนะคะแต่ถ้าสมมุติเรามีความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานหรือกับหัวหน้างานไม่ดีแล้วก็แน่นอนว่าความสุขในการทำงานก็จะลดน้อยลงตามไปด้วยพนักงานคนนั้นก็จะมีความรู้สึกอึดอัด ไม่สบายใจที่จะร่วมงานกันส่งผลให้งานที่ออกมาก็อาจจะไม่ดีไปด้วยได้นะคะ
ก็อาจจะไม่อยากไปทำงานเพราะไม่อยากเจอคนนี้ไม่อยากไปเจอปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง ใช่ถูกต้องค่ะบางทีเราเจอเพื่อนร่วมงานที่ไม่โอเคหรือว่าหัวหน้างานที่ไม่โอเคเนี่ยบางทีมันก็บั่นทอนเรานะคะในการทำงาน
อืม เพราะเรามัวแต่แบบนั่งทำงานก็พะวงถึงเขาเหมือนกันนะคะถ้าสมมติเราไม่ชอบหรือมีปัญหากัน
ใช
ก็จะแวบ่ไปคิดถึงคนนั้นคนนี้
ใช่บางทีเราอาจจะคิดว่าอาจจะมีความคิดในส่วนที่เป็นด้านลบไปด้วยว่า
อืม
เฮ้ยเราทำไปเนี่ยเพื่อนร่วมงานคนนั้นจะ มี feedback ต่อเรายังไงนะหรือว่า
อืมกังวลเนาะ
หัวหน้างานอ่ะเขาจะติตรงไหนเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่มันก็จะทำให้เราเกิดความกังวลความเครียดขึ้นแล้วก็ไม่มีความสุขเลย
อืม จัดการกับตัวเองไม่ได้ด้วย
ถูกต้องใช่ค่ะน้องมิ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะก็จะเป็นเรื่องของ benefit สวัสดิการของพนักงานนะคะน้องมิ้นในส่วนตรงเนี้ยต้องดูว่าตอบโจทย์ของพนักงานได้มากน้อยแค่ไหนถ้าสวัสดิการดีเนาะครอบคลุมในหลายๆอย่างเป็นไปตามที่พนักงานได้คาดหวังไว้นะคะก็จะทำให้พนักงานมีความ happy
อืม อืม
แต่ถ้าไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้หรือสวัสดิการไม่ครอบคลุมมากพอย่อมส่งผลต่อความสุขของพนักงานอย่างแน่นอนค่ะน้องมิ้น
หลายๆปัจจัยที่พี่แนนพูดก็เป็นสิ่งที่องค์กรหรือบริษัทเองต้องใส่ใจแล้วก็ให้ความสำคัญด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าพนักงานมีความสุขสนุกกับการทำงานสนุกกับระบบขององค์กรอะไรเงี้ย
อือฮึค่ะ
ก็จะเป็นผลดีกับตัวงานเองด้วย
ค่ะน้องมิ้น
สภาพแวดล้อมในการทำงานส่งผลให้เราไม่มีความสุขสำหรับประโยคนี้พี่แนนคิดว่ายังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับพี่เนาะคิดว่าสภาพแวดล้อมในการทำงานนะคะหรือในองค์กรอ่ะเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะคะต่อความสุขของพนักงานเพราะออฟฟิศก็เปรียบเสมือนบ้านอีกหลังหนึ่งที่พนักงานจำเป็นต้องเข้ามาใช้ชีวิตหรือว่ามาทำงานที่ออฟฟิศเนี่ยค่ะ
อืม
จึงไม่สามารถปฏิเสธได้เลยนะคะว่าสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดีก็เป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยทำให้พนักงานมีความสุขในการทำงานนะคะและก็สามารถสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ถ้าในทางกลับกันนะคะน้องมิ้นถ้าสถานที่ทำงานไม่เป็นที่น่าพึงพอใจเนาะ
อืม
จะทำให้ประสิทธิภาพของพนักงานลดลงแล้วก็ยังทำให้พนักงานนะคะเกิดความเครียดขึ้นได้อีกด้วย พนักงานก็จะไม่มีความสุขในการทำงานนะคะเพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็น HR
อืม
จึงต้องพยายามสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้ออฟฟิศนะคะให้กับพนักงานด้วย ทำให้พนักงานมีความสะดวกสบาย อุปกรณ์การทำงานครบครันนะคะ มีพื้นที่หรือมีมุม relax ให้พนักงานเป็นต้นอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของ HR เหมือนเดิม
ถูกต้องค่ะ
ทำทุกอย่างเลย
HR ต้องพยายามหาสวัสดิการดีๆหรือหาสวัสดิการที่มันตอบโจทย์กับพนักงานด้วยยุคสมัยนี้ด้วยอาจจะถ้าใช้แบบ
อืม
สวัสดิการที่เรามองแล้วแต่ว่ามันเป็นของยุคเก่าอาจจะไม่สามารถนำมาใช้ได้กับปัจจุบันหรือว่าไม่ตอบโจทย์กับปัจจุบันเนี้ยค่ะมันก็จะไม่ เป็นไปตามคาดหวังที่พนักงานเขาอยากได้ถูกต้องไหมคะเรา
อืม เพราะว่าปัจจุบันมันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อย
เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆบางทีเราอาจจะต้อง สำรวจจากพนักงานเองเนี่ยแหละค่ะอาจจะทำเป็นแบบฟอร์มขึ้นมาให้พนักงานเขาเข้ามากรอกกันว่าเขาต้องการอะไร
ๆอืม ต้องการอะไร
อยากได้อะไรเพิ่มไหม HR จะได้ช่วยดูช่วยปรับแก้ให้อย่างเงี้ยค่ะน้องมิ้น
อืม ฟังความคิดเห็นของเขาด้วย
ถูกต้องค่ะ
แล้วถ้าการที่เราไม่มีความสุขกับงานที่ทำเป็นเพราะเราไม่ได้รักงานนั้นด้วยหรือเปล่าคะ
สำหรับพี่นะ
อืม
พี่ว่ามีความเป็นไปได้นะคะน้องมิ้นถ้าพนักงานคนนั้นเขาได้ทำงานที่เขาไม่ได้ชอบไม่ได้ถนัดหรือเป็นงานที่ไม่ใช่สำหรับเขาอะค่ะก็อาจจะทำให้พนักงานคนนั้นรู้สึกไม่สนุกเนาะ
อืม
ไม่มีความสุขกับงานที่ทำอยู่ได้นะคะพนักงานคนนั้นเขาอาจจะต้อง
ค่ะ
จำใจทำอะค่ะน้องมิ้นใช่หรือว่ามีความจำเป็นที่ต้องทำงานนั้นๆแต่ว่าไม่ได้มีความชอบหรือว่าไม่ได้มีใจรักเลย
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยค่ะมันก็จะส่งผลต่อความสุขในการทำงานของพนักงานคนนั้นอย่างแน่นอน
เรื่องความรู้สึกแบบรักหรือชอบมันสำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะน้องมิ้นถ้าเรารู้สึกว่าเราเฮ้ยเราชอบงานนี้จังเราสนุกกับมัน เราก็อยากทำถูกต้องไหมคะอ่าแต่ว่าถ้าสมมุติเรารู้สึกว่า
อืม
ทำอีกแล้วเหรอเราต้องทำมันอีกแล้วเหรอ
อืม มันเบื่อ
มันจะเป็นความรู้สึกอีกความรู้สึกหนึ่งเลยค่ะใช่
อืม เพราะขนาดเวลาเราได้ทำอะไรในสิ่งที่เราชอบอะค่ะเราก็จะมีเหมือนวางเป้าหมายให้ตัวเองมองอนาคตว่าเราจะเติบโตไปในแบบไหนใช่ไหมคะแต่ถ้าได้ทำอะไรที่ไม่ชอบก็คงเป็นความรู้สึกแบบเมื่อไหร่จะเลิกงานสักที
อืม ใช่ค่ะ ใช่
พอถึงเสาร์อาทิตย์ก็ไม่อยากไปทำงานมันทุกข์ทรมานจริงๆอะค่ะ
เราจะรู้สึกทุกข์ทรมานกับมัน ใช่ค่ะ
อย่างเวลามินเข้าออฟฟิศความรู้สึกในแต่ละวันมันไม่เหมือนกันเลยนะคะ
อือหือ
บางวันแบบเหนื่อยมาก
อืม
บางวันรู้สึกอยากนอนตลอดเวลา
ค่ะ
บางวันก็ active สุดๆอยากทำงาน
ค่ะ
ซึ่งวันไหนถ้ารู้สึกกระปรี้กระเปร่ามันจะชอบมากเลยค่ะแบบรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็ว
อ่า
มันเหมือนแบบเขาเหมือนมินเคยไปอ่านบทความหนึ่งเขาพูดเกี่ยวกับ
ค่ะ
flow state ในการทำงานเป็นการทำงานแบบลื่นไหลไปเรื่อยๆเราลืมดูเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ อืม เคยได้ยินไหมคะที่เขาบอกว่าเวลาเรามีความสุข
เวลาจะผ่านไปเร็ว
อ่าเวลามันจะผ่านไปเร็วแต่ว่าเวลาที่เรา
เคยค่ะ <laughs> ทุกข์ใจ
รู้สึกเบื่อหรือว่าทุกข์ใจเวลาทำไมมันผ่านไปช้าจัง
เหมือนเดือนมกราที่ผ่านมาทำไมมันนาน
ยาวนานมาก <chuckles> ค่ะ
ถ้ามินอยากจะปรับความคิดตัวเองเพื่อที่จะได้มีความสุขกับการทำงานมากขึ้นนะคะพี่แนนมีวิธีแนะนำไหมคะ
โอเคค่ะน้องมิ้นมีหลายวิธีเลยนะคะขอลองยกตัวอย่างมาบางตัวอย่างเนาะให้น้องมิ้นได้เห็นภาพนะคะอย่างแรกก็คือพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆนะคะน้องมิ้นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนเราไม่มีความสุขเวลาทำงานก็คือการที่เรารู้สึกว่าเราติดอยู่กับที่
อืมได้ค่ะ อืม
ไม่สามารถไปไหนได้หรือไม่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเลยก็อยากให้ลองเก็บเกี่ยวโอกาสหาความรู้กับบริษัทเนาะ
อืม
หรือว่าจะเป็นสินค้าของบริษัทก็ได้หรือว่าเกี่ยวกับระบบการทำงานทั้งหมดของบริษัทเราก็ได้ค่ะน้องมิ้น เพื่อเราจะได้มีไอเดียอะไรลองไปนำเสนอผู้บริหารดูอย่างเช่นเราอาจจะทำงานอีกแผนกนึงแต่ว่าเฮ้ยเราสนใจแผนกนั้นเราอาจจะไปขอเขาเรียนรู้ก็ได้เผื่อเราจะ
อืม
สามารถเอาไอเดียของเราไปช่วยอะไรแผนกนั้นได้อย่างเงี้ยค่ะน้องมิ้น
เหมือนทำความรู้จักกับบริษัทเพิ่มเติมเลยเนาะเพราะว่า part ที่เราทำอยู่มันอาจจะเราไม่ได้รู้ในจุดๆนั้นแต่พอเราเรียนรู้ก็เป็นการรู้จักบริษัทที่เราทำเพิ่มขึ้น
ถูกต้องค่ะ อ่าใช่ ใช่เราอาจจะได้เรียนรู้แบบกับหลายๆแผนกอาจจะได้เห็นมุมมองของแต่ละแผนกว่าเขามีสไตล์การทำงานยังไงอาจจะเอา
อืม อืมเขาทำงานแบบนี้
มาปรับใช้กับแผนกเราหรือว่างานของเราได้อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจะเป็นอย่างที่สองเนาะก็คือ สร้าง work life balance นะคะน้องมิ้นให้กับตัวเองเนาะบางคนทำงานหนักเกินไปจนไม่มีเวลาให้ตัวเองได้ผ่อนคลายนะคะมันก็จะทำให้เราไม่มีความสุขเนาะหรือความสุขมันน้อยลง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นนะคะเราต้องปรับการทำงานใหม่ทำงานแค่พอประมาณแล้วก็หาเวลาพักผ่อนให้ตัวเองบ้างนะคะเพื่อชาร์จแบตให้ตัวเองให้ตัวเองได้มีเวลาทำอะไรในสิ่งที่ชอบบ้างหาความสุขให้ตัวเองบ้างนะคะ
เหมือนหา safe zone ให้ตัวเองด้วยเนาะ
อาใช่ๆเหมือนหาสถานที่ที่มีความสุขให้กับตัวเองอย่างเงี้ยหาเวลาได้ผ่อนคลายได้ปล่อยวางจากงานบ้าง
ได้ทำแบบ กิจกรรม relax ของเราที่เราชอบ
ถูกต้องใช่ค่ะหรืออย่างที่3เนาะถ้ามีปัญหาหรือว่าเจอปัญหาอะไรในการทำงานค่ะน้องมิ้นก็อย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะเราควรขอคำปรึกษาเนาะไม่ว่าจะเป็นจากเพื่อนร่วมงานหรือว่าจากหัวหน้างานของเราเองเนาะเขาก็จะได้ช่วยเราปรับแก้ไขงานได้เราจะได้ไม่ต้องเก็บมาเครียดอยู่คนเดียวมีอะไรก็ช่วยกันเพราะว่าบางทีเราเป็นทีมเดียวกันเนาะเราอาจจะต้องมีการ
อืม อืม
brainstorm ระดมความคิด
อืม
ช่วยเหลือการแก้ไขงานหรือว่าบางจุดเนี้ยเราอาจจะไม่ถนัดจุดนี้แต่เพื่อนอีกคนนึงเขาอาจจะถนัดจุดเนี้ยเขาอาจจะเข้ามาช่วยเราตรงจุดนี้ได้นะคะน้องมิ้น
จริงเลยค่ะเพราะว่าบางทีมินก็เผลอแบบเก็บความเครียดเก็บความกดดันไว้คนเดียวไม่ได้บอกใครเหมือนกันนะคะเหมือนนั่งอยู่คนเดียวแล้วเหมือนแรกๆที่มินมาทำงานนะคะเพื่อนก็บอกว่า
ค่ะ
ให้พูดออกมาเลยว่าเครียดอะไรเจออะไรมันจะได้เป็นการผ่อนคลาย
เออเหมือนเป็นการ ใช่การระบายการผ่อนคลายออกมาบางทีเราคิดเองคนเดียวเราอาจจะหาทางออกไม่เจอหรือว่าอาจจะแก้ไขมันไม่ได้แต่ว่าพอเราได้ระบายให้เพื่อนหรือว่าคนรอบข้างฟังอย่างเงี้ยเขาอาจจะมีมุมมองอะไรที่เราฟังแล้วเราเฮ้ยเราเก็ตขึ้นมา
อืม จริงด้วย
ว่าแบบเอ้ยทำอย่างนี้ก็ได้นี่นาเราก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้ถูกต้องไหมคะ
อืม เราก็จะได้มุมมองใหม่ๆจากการที่เราระบายนั้นด้วย
ถูกต้องใช่ค่ะน้องมิ้น
แล้วไม่มีความสุขกับการทำงานเนี่ยทางออกคือลาออกอย่างเดียวเลยไหมคะพี่แนน
อืมพี่ว่ามันไม่เสมอไปนะคะที่เราจะ
อืม
โอ้โหแบบปุ๊บปั๊บเครียดแล้วแบบลาออกเลย
ลาออกเลย
<laughs> ใช่
เป็นคนแบบคิดด่วนทำเลย
<laughs> ใช่บางคนก็สามารถที่จะปรับความคิดหรือว่าปรับมุมมองต่องานนั้นๆได้นะคะน้องมิ้นบางคนก็อาจจะหาความสุขจากสิ่งอื่นมาทดแทนก็ได้เนาะ
อืม
บางบริษัทเขาก็เปิดกว้างนะคะในเรื่องตัวงานหรือว่าสายงานให้พนักงาน ถ้าพนักงานคนนั้นอยากลองทำอะไรใหม่ๆหรือว่าอยากลองทำงานข้ามสายงาน
อืม
อะไรแบบเนี้ยค่ะซึ่งบริษัทที่เปิดกว้างเรื่องเนี้ยเขาก็จะผลักดันพนักงานเนาะให้ได้ลองทำสิ่งใหม่ๆดู เพื่อเป็นการป้องกันการลาออกของพนักงานด้วย
โหอันนี้ดีมากเลยนะคะ
ใช่บางทีพนักงานคนนั้นน่ะเขาเก่งมากๆเลย
อืม
องค์กรไม่อยากจะเสียเขาไป แต่ว่างานที่เขาทำอยู่อะคือมันไม่มีอะไร challenge สำหรับเขาแล้วเงี้ยองค์กรก็ต้องหาวิถีทางหรือว่าแนวทางใหม่ๆให้เขาได้
อืม
อยู่กับบริษัทเราต่อไปแต่ว่าก็สามารถทำงานของเขาโดยการมีความ challenge มากขึ้นได้
อืมให้เขา challenge ไปเรื่อย
ถูกต้องค่ะอาจจะให้เขาไปลองช่วยอีกแผนกหนึ่งไหม
ๆอืม
องค์กรอาจจะเห็นว่าพนักงานคนนี้คือเขาเก่งมากๆเลยเก่งจริงให้ไปลองแผนกอื่นเขาอาจจะได้มี skill ตรงนั้นติดตัวกลับมาด้วย
เขาจะได้รู้สึกอาจจะรู้สึกว่าท้าทายมาก
ถูกต้องอาจจะได้ไปลองทำสิ่งใหม่ที่เขาไม่เคยทำ
ๆอืม
ประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วถ้าทนกับงานที่ไม่มีความสุขไปเรื่อยๆจะทำให้เรากลายเป็นซึมเศร้าได้ไหมคะ
มีโอกาสเป็นไปได้ค่ะน้องมิ้นถ้าพนักงานคนนั้นอยู่ในสภาวะที่ไม่มีความสุขกับงานที่ทำนะคะพอนานๆไปเนาะก็จะเกิดเป็นความเครียดสะสมขึ้นมาค่ะพอมีความเครียดสะสมเรื่อยๆ
อืม
<laughs> อาจจะทำให้เกิดภาวะซึมเศร้านะคะจนนำไปสู่การป่วยเป็นโรคซึมเศร้าได้ เพราะถ้าไม่มีความสุขกับงานที่ทำมีความเครียดสะสมเรื่อยๆเนาะ แน่นอนแหละมันส่งผลต่อสุขภาพจิตแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
อืมใช่ค่ะ เริ่มจากความเครียดสะสมเนาะไปสู่สภาวะแล้วก็เป็นโรคเลย
เป็นโรคใช่ค่ะก็คือ หลายๆคนนะพี่ว่าอาจจะมีภาวะอย่างเงี้ยแบบเครียดมากๆเครียดบ่อยๆเครียดสะสมนานๆเลยแล้วก็
อืม
มีภาวะซึมเศร้าแทรกเข้ามาจนสุดท้ายก็คือต้อง
อืม ไปรักษาเนาะ
ไปรักษาใช่ค่ะ
ไม่มีความสุขกับการทำงานเพราะเพื่อนร่วมงานกับเจ้านายค่ะ ประเด็นนี้เลย <laughs> ถ้าเป็นแบบนี้เราจะทำยังไงดีคะเพราะมันเป็นเรื่องของบุคคลเนาะ
ค่ะน้องมิ้น อือหือ
มันก็เป็นเรื่องที่จัดการได้ยาก
ค่ะน้องมิ้นโอเคเราต้องพูดคุยปัญหาที่เกิดขึ้นกับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานคนนั้นนะคะแบบตรงๆไปเลยเนาะและพยายามหาทางออกร่วมกันนะคะลองปรับทักษะในการสื่อสาร
มากๆเลย อืม
ลองหาวิธีที่ทำให้พวกเขายอมฟังและก็เข้าใจเราเนาะถ้าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงพวกเขาได้เป็นที่ตัวเราเองที่ต้องเปลี่ยนแปลงวิธีการรับมือกับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานนะคะทำความเข้าใจว่าอะไรที่ทำให้ พวกเขาเป็นคนแบบนั้นจะช่วยให้เราปรับกลยุทธ์เพื่อสร้างความสัมพันธ์
อืม
เราอาจจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงพวกเขาได้แต่เราต้องเปลี่ยนวิธีการรับมือของเรานะคะให้คิดว่ามันคือ challenge
อืม
อย่างหนึ่งมองให้มันเป็นเรื่องสนุกสนุกไปเลยค่ะน้องมิ้นเผื่อจะช่วยได้บ้าง
อืมเพราะถ้าเรามองว่าแบบเออมันตลกดีนะมันสนุกดีนะที่เราต้องมาแบบเขาเรียกอะไร handle คนอื่นหรือว่าจัดการคนอื่นก็เป็น
อ่า
challenge ให้ตัวเองจะได้รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องหนักหนาอะไรคือถ้าเรายิ่งไปโฟกัสหรือเอาใจไปจดจ่อกับเรื่องไหนมากๆเราก็จะยิ่งมีความรู้สึกกังวลนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ อือหือ
การทำความเข้าใจแบบที่พี่แนนบอกก็จะทำให้เรารู้สึกเบาลงเนาะเหมือนเราเข้าใจเขาว่าอ๋อเขาก็เป็นแบบนี้แหละ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่บางทีเราไม่สามารถเปลี่ยนคนคนนั้นได้เลยเพราะว่าอาจจะเป็นด้วยนิสัยส่วนตัวของเขาถูกไหมคะน้องมิ้นเราก็ไปเปลี่ยนใครได้ยากเพราะว่า
อืม อืม
นิสัยที่ของแต่ละคนอ่ะมันก็จะมีมาตั้งแต่เราเด็กๆถูกไหมว่าเราถูกเลี้ยงดูมายังไงอย่างเงี้ยถ้าเราจะไปเปลี่ยนเขาเดี๋ยวนั้นมาตอนนั้นเลยมันก็คงเป็นไปไม่ได้
อืม เราจะทุกข์ใจเอง
ถูกต้องค่ะเราก็เลยต้องหาวิธีปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ของเราในการรับมือกับคนแบบนั้นใช่ค่ะ
ด้วยตัวเอง <laughs> ต่อไปค่ะเป็นประเด็นเกี่ยวกับพื้นที่รีแลกซ์
อือฮึ
พี่นันคิดว่ามันสำคัญมากไหมคะ
สำหรับพี่เนาะพี่ว่าสำคัญนะคะน้องมิ้นถ้าในองค์กรมีพื้นที่relax สำหรับพนักงานเนาะจะช่วยให้พนักงานได้ใช้พื้นที่ตรงนั้นนะคะในการrefresh ตัวเอง พร้อมรับการทำงานในแต่ละวันนะคะให้พนักงานได้เปลี่ยนบรรยากาศการนั่งทำงานเนาะสามารถมานั่งพักผ่อนเพื่อคลายเครียดได้หรืออาจจะเป็นจัดห้องเล่นเกม
อืม
ห้องอ่านหนังสือก็ได้นะคะบางบริษัทมีมุมให้พนักงานได้นอนพักผ่อนด้วยนะน้องมิ้น
เหมือนพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นการสร้างเขาเรียกว่าอะไรสัมพันธภาพที่ดีของเพื่อนร่วมงานด้วยนะเหมือนได้ทำกิจกรรมร่วมกันเป็นกิจกรรมเล็กๆเนาะ
อาใช่ ใช่ถูกต้อง อาจจะชวนกันมาเล่นเกมอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางคนมีสไตล์การชอบที่เหมือนกันชวนกันไปอ่านหนังสือในมุมอ่านหนังสือแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
อืม อืม เป็นการทำความรู้จักเพิ่มเติมเลยนะบางคนเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาเกรงกับเพื่อนคนนี้เป็น ice breaking อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ อาประมาณนั้นเลยค่ะ
อืม มินก็รู้สึกว่าพื้นที่รีแลกซ์สำคัญมากๆเลยนะคะ การทำงานในสภาพแวดล้อมที่ไม่โอเคมองไปทางไหนก็หดหู่อะไรอย่างเงี้ยทำให้เรารู้สึกไม่มีความสุขในการทำงานได้เหมือนกัน เหมือนเวลามินไปสัมภาษณ์งานอะมินดูสภาพแวดล้อมก่อนเลยว่าแบบมันเป็นยังไงมันแคบไหม
อืม อ่าน้องมินพูดดีมากเลยค่ะก็คือไปสัมภาษณ์งานดูสภาพแวดล้อมก่อนเนาะบางบริษัทหรือว่าพนักงานบางคนเนี่ยค่ะ
ใช่
เขาจะถามเลยนะว่าสไตล์การทำงานื
อ ม
ขององค์กรนั้นเป็นยังไง culture เป็นยังไงอ่าเพื่อให้ได้มีส่วนในการตัดสินใจเลือกว่าจะทำงานที่องค์กรนั้นไหมใช่ค่ะ
ค่ะ มันสำคัญเนาะ จะทำไหม เพราะถ้าเราได้ทำในสถานที่ที่มันไม่โอเคอะมันก็คงไม่ค่อยปิ๊งไอเดียเท่าไหร่ก็คงตันพื้นที่ก็คือเป็น หนึ่งในแรงจูงใจในการทำงานของมิ้นเหมือนกันค่ะสำหรับตัวพี่แนนเองพี่แนนคิดว่าแรงจูงใจที่ทำให้เรามีความสุขกับการทำงานคืออะไรคะ
สำหรับพี่นะคะพี่ว่าการทำงานเนาะไม่ว่าจะที่ไหนเราก็จะต้องเจอทั้งสิ่งที่ทำให้มีความสุขแล้วก็บางสิ่งที่ทำให้เราไม่มีความสุขนะคะก็อยากให้ทุกคนได้พยายามมองในมุมที่เป็นด้านบวกเข้าไว้
อืม
และให้กำลังใจตัวเองกันเยอะๆ ทุกคนเก่งมากๆที่ยังผ่านมาได้ถึงจุดนี้นะคะถึงแม้ว่าบางทีอ่ะเราจะไม่มีความสุขกับมันก็ตามแต่มันก็ยังช่วยให้เราได้มีรายได้ไว้เลี้ยงชีพเราเนาะแล้วก็มีรายได้ไว้ให้เราซื้อสิ่งของที่เราอยากได้จริงไหมคะน้องมิ้น
อืม จริงมากเลยค่ะพี่แนนเหมือนตอนเงินเดือนมิ้นใกล้ออกอะมิ้นก็จะคิดไว้เลยว่าสิ้นเดือนเนี้ยอยากทำอะไรอยากได้อะไร
อืม ใช่ใช่
เหมือนเป็นรางวัลเล็กๆให้ตัวเองอะค่ะรางวัลสำหรับการที่เราทำงานหนักมาทั้งเดือนเลยเนาะ
ใช่ถูกต้องบางทีแรงจูงใจอะเราก็ต้องสร้างด้วยตัวเราเอง
อืม
เราอาจจะ มองว่าอย่างพี่ละกันเนาะยกตัวอย่างอย่างพี่ละกันแรงจูงใจของพี่ในแต่ละเดือนก็คือพี่อยากจะเก็บตังค์ในแต่ละเดือนเพื่อที่จะเอาไปจัดทริปไปเที่ยวเพราะว่าพี่เป็นคนที่ชอบ
ค่ะ ว้า อืม
relax โดยการแบบท่องเที่ยวตามธรรมชาติใช่พี่ก็จะ
อืมเที่ยว
มีแรงจูงใจตรงเนี้ยค่ะว่าเอ้ยเราทำงานในแต่ละเดือนเราได้เงินเดือนมาเราก็จะแบ่งส่วนหนึ่งไว้เพื่อที่เราจะได้เอาแบบไปออกทริปที่เราอยากจะไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เราก็จะมีไฟกับมัน
ถูกต้อง
เราจะได้ไปเที่ยวแล้วอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่
มันอาจจะดูเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มันไม่ได้สำคัญอะไรเลย แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ช่วยเติมเต็มความรู้สึกของเราได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการให้รางวัลตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ลองตั้ง target เล็กๆเพื่อเป็นการสนอง need ของตัวเอง เหมือนเป็นแรงจูงใจให้ตัวเองว่าเออปลายเดือนเรามีสิ่งสิ่งนี้รออยู่นะ เดี๋ยวเราก็จะได้ไปเที่ยวแล้วนะ
ใช่ค่ะน้องมิ้น ใช่ใช่
วิธีนี้ก็อาจจะเป็นวิธีที่ทำให้เรามีความสุขกับการทำงานมากขึ้นก็ได้นะคะ
ค่ะถูกต้องเลยค่ะน้องมิ้นก็คืออยากให้ทุกคนเนาะได้ลองสร้างแรงจูงใจให้กับตัวเองในแต่ละเดือนในการทำงานว่าเอ้ยเดือนนี้เราจะมีแรงจูงใจอะไรหรือว่าเราจะมีตั้ง
ค่ะ
challenge อะไรเกี่ยวกับตัวเองเพื่อที่เราจะได้มีความสุขแล้วก็สนุกกับการที่เราได้ทำงานอยู่อย่างเงี้ยค่ะน้องมิ้น
อืม ค่ะพี่แนนวันนี้ก็ขอบคุณพี่แนนมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณน้องมิ้นเหมือนกันค่ะแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ฟังด้วยนะคะหวังว่าคลิปนี้เนาะจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ฟังให้สามารถนำแนวทางที่เราได้พูดคุยกันหรือว่าอาจจะฟังแล้วเกิดการปิ๊งไอเดียอะไรสักอย่างแล้วก็เอาไปปรับใช้กับตัวเองได้ด้วยค่ะ
ค่ะ อืม แล้วก็หวังว่าวิธีที่พี่แนนแนะนำเนาะมันจะทำให้มีความสุขกับการทำงานมากขึ้นด้วย
ค่ะน้องมิ้น
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะมินแล้วก็พี่แนนขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android